สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ ข้อดีและข้อได้เปรียบนะฮะของหางปลา เวฟ125กับเวฟ110นะฮะ หางปลาเนี่ยมีข้อดีข้อได้เปรียบเสียเปรียบเป็นยังไงเข้าไปชมคลิปกันเลย ก็สำหรับตัวนี้นะฮะ 125i นะฮะ หางปลาก็จะเป็นแบบบล็อกนะฮะ ไม่ใช่แบบแปะนะฮะ คือแบบบล็อกเนี่ยมันก็จะ ได้หูโช้คเป็นหูโช้คคู่เลยนะฮะ ทางนี้เช่นเดียวกัน นะฮะหูโช้คคู่ แล้วหางปลาแบบกล่องเนี่ย เวลาเราอัดน็อต ตามกำลังขันปอนนะฮะ มันก็จะไม่ดิ้นนะฮะไม่บิดตัวนะฮะแบบนี้ แต่ถ้าหางปลาเวฟ110เนี่ย มันจะบิดตัวนะฮะ หมายถึงว่ามันจะแอนนะฮะ คือแรงของ การกระชากของสเตอร์เนี่ย ของโซ่สเตอร์เนี่ยมันกระชากนะฮะ พอมันหางปลามันเริ่ม แอนปุ๊บเนี่ย จังหวะน็อตคลายอยู่นะฮะ หางปลาเวฟ125ไม่เป็นไรนะฮะ อยู่กับที่เพราะอยู่ในบล็อกนะฮะ หางปลาเวฟ110เดี๋ยวผม เอาคลิปแทรกเข้ามานะฮะ มันจะแอนแบบนี้นะฮะ แล้วมันก็จะหลุด พอหลุดคราวนี้โซ่ ตีแบบนี้เลยนะฮะ เป็นจังหวะเลยนะฮะ เพราะหางปลาไม่มีจุดยึดแล้วล่ะ ไม่มีจุดรั้งนะฮะ มันก็เลยทำให้เวฟ110ด้อยกว่าตรงนั้นนะฮะ แต่หางปลาตรงเนี้ยก็มีจุดด้อยก็คือ เวลาขันเนี่ยมันจะขาด ถ้าขันเกินกำลังก็ขาดนะเคยเห็นหลายรุ่นละ นะฮะเคยเห็นหลายคันละ ที่ขันหางปลาเวฟ125ขาดนะฮะ ก็125ก็ ดีตรงที่ว่ามันอยู่ในล็อกของมันนะฮะมันคือน็อตตัวนี้หลวมปุ๊บเนี่ย จังหวะเราลืมสังเกตนะฮะแล้วใช้กำลังรถมากๆน็อตมันคลายนะฮะ แต่มันก็คลายไม่สุดหรอกเพราะมันจะมี คือหัวน็อตเนี่ยมันจะมีเขาเรียกปิ้นล็อกเกลียวนะฮะ เกียร์ กันเกลียวคลายนะฮะเป็นเหล็กปิ้นนะฮะเสียบลงกับ ร่องเกลียวเลยนะฮะ กันน็อตคลาย ก็คือเขาก็อาจจะคลายแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ไม่คลายหลุดได้เพราะมันมีปิ้นล็อกเกลียวที่หัวน็อตนะฮะ ล็อกกับเกลียว ฝังจิกลงไปในเกลียวเลยนะ ก็คือมันจะคลายพอหลวมๆปุ๊บเนี่ยตัวหางปลาชนิดเนี้ย มันก็จะไม่หลุดมันก็จะไม่ดิ้นได้ นะฮะแต่เวฟ110ดิ้นได้ เดี๋ยวเข้าไปดูเวฟ110กันเลยก็สำหรับหางปลาแบบ คือสวิงอาร์มแบบรีดนะฮะ รีดให้มันเป็น จุด ยึดเดียวกันนะฮะ หางปลาก็เลย เป็นแบบ แปะนะฮะ ถ้าหางปลาแบบกล่องเนี่ยก็จะสวมไว้ข้างใน แต่หางปลาแบบแปะ ก็ถ้าแรงอัดมากๆมันจะโก่งออกจากตัวล็อกหางปลานะมาประมาณนี้ ตัวด้านในก็จะเป็นเหมือนกัน ก็ดีคนละอย่างนะฮะหางปลาแบบ กล่องของ125ก็ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าแบบกล่องถ้าอัดมากเกินไปก็แตกเหมือนกัน แต่ตัวนี้ถ้าอัด เพลาท้ายมากเนี่ยมันก็จะโก่ง มันจะบิดออกพอบิดออกแล้ว ถ้าหางปลาหลุดออกมาเนี่ย คราวนี้ลูกปืนโยกเลยนะฮะ ไอ้เพลาท้ายหลุด เหวี่ยงกระโซ่นะฮะ ก็ดีคนละอย่างนะฮะ ความได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะมันต่างกันนะฮะ อย่าง ของ MTX เนี่ย พวกตระกูลวิบากเนี่ย หางปลามันจะมีตัวตั้ง ก็คือไม่ใช่ตัวตั้งแบบนี้นะฮะเป็นคล้ายๆหอยนะฮะ เป็น diameter แบบหอยนะฮะ คือเหมือนกับพวกอะไรยากันยุงพวกเนี้ยก็คือมันจะเป็นเกลียวแบบนี้แบบนี้โตออกนะฮะ คือเหมือนหอยนะฮะความโตของหอยจากก้นหอยขึ้น ถึงหัวหอยเนี่ยมันก็จะ โตขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่ต้องตั้งหัวน็อตนะฮะแล้วมันก็จะแปะอยู่เป็นพวก MTX วิบากเนี่ย ก็จะใช้ตรงนั้นได้นะฮะ ก็ ความได้เปรียบ ถ้าใจอธิบายนะ ตัวเนี้ยดีกว่า นะฮะ ตัว Wave 110ด้อยกว่า เพราะว่ามันจะแอ่นไปเรื่อยๆนะ เวลาเราบีบแรงๆเนี่ยหรือว่ารถเก่าๆเนี่ย ตัวของหางปลามันจะแอ่น แอ่นแล้วจังหวะนั้นมันจะหลุดได้นะฮะ แล้วมันมีเขี้ยวมาแค่เนี้ยที่จะเกาะหางปลานะฮะ มันก็คิดว่าเวฟ125วิจัยมาได้ดีกว่านะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ แน่นอนมาก